มอยมอยกายกีแล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาไลฟ์นี้ สดๆจากฟินแลนด์ค่ะ ตอนนี้ล่าอยู่เมืองกัวปิโอนะคะ เป็นเมืองเมืองหนึ่งของที่อยู่ในประเทศฟินแลนด์นะคะ มาเที่ยวหาลูกสาวค่ะ ลูกสาวทำงานอยู่เมืองนี้นะคะ บ้านเขาจะเรียกเมืองนะคะ กัวปิโอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา Missä menen เฮียนกันนะ <laughs> เฮียนมาอยู่ตรงกันนาชิเอ้ยร้านไก่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม น่ารักแต่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเฮียนสวัสดีค่ะ คุณยายก่อนสวัสดีค่ะค่ะ มาเที่ยวค่ะแม่ มาหาน้องแคทค่ะ น้องแคทมาทำงานที่นี่ค่ะแม่ เมืองใหญ่ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้หนาว สิบเก้า องศาค่ะแม่ แต่ในตัวเมืองเขาหิมะจะน้อยกว่าบ้านล่านะคะ บ้านล่าเป็นต่างจังหวัด หิมะจะเยอะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พาแม่ไปดื่มกาแฟ แล้วก็ไปเที่ยวห้าง วันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ จะเงียบนิดนึงน้องแคทว่า วันนี้จะพาแม่ไปไหนต่อ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ คุณแม่ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ นะคะ ที่แวะมาพาชมเมืองค่ะ พาชมเมืองฝรั่ง
พาไป
พาไปเที่ยวตลาด อันนี้อยู่ชั้น
ชั้นล่าง
ชั้นสองเหรอคะ
ชั้นล่าง เป็นที่ละมุ
เน็ตจะเป็นยังไงเนาะ
อยากได้ไหมอ่ะ
อ๋อ อันนี้จะเป็น
เป็นที่ละมุก็หลุด
อันนี้จะเป็นตลาดมือสองนะคะแม่ ตลาดมือสอง ตาดีใดของดีนะ ตลาดมือสองนี่
ตาดีได้ตาร้ายเสียแต่มาโลด
<laughs> โอ้โห ดูของแบรนด์ พี่จูนดู
ใช่ของเล่น
จูนดูชุดนี้
แค่จะทำอะไร อู
โอ้ ข้องของในของในเมืองเนาะเขามีแต่ของดีๆเนาะ
โอ้ แปดสิบ
ราคาแปดสิบ
ใช่
<laughs> ขนาดมือสอง
โอ้ สองพันกว่าเลยเหรอสามพัน
เกือบส สามพันพุ่นแล้ว <laughs> ขนาดมือสองยังสามพัน
มันเป็นหนังไง
พี่แคทล่ะ
เออที่จะดม เฮ้ย ห้าพันใช่
โอ้ใหญ่เนาะ
ใช่ใหญ่
อืม พี่จูน อันนี้เป็นจักรโบราณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสาม love สามไลค์นะคะ แม่แม่มา มาเที่ยว มาเที่ยวเมืองฟินแลนด์แม่ อืออีฮานาน่ารัก เด็กน้อยน่ารัก วันนี้วันอาทิตย์ คนจะไม่ค่อยเยอะ สวัสดีค่ะ คุณ เอฟ ซี หมาแมว ขอบคุณค่ะแม่ใบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หมาแมวด้วยนะคะ โอ้ คุณแม่สูงวัย คุณแม่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ แม่คะ อันนี้เป็นตลาดมือสองนะคะแม่ ตลาดมือสองของ เมืองกัวปิโอ เป็นเมืองที่ลูกสาว ทำงาน น้องแฮทคะหวัดสวัสดีแฟนคลับแม่หน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวค่ะแม่ นางพยาบาล <laughs> เขาทำงานที่เมืองนี้ค่ะแม่วันนี้ล่ามาเยี่ยมเขา
ไม่ใช่จะได้ อันนี้หนูมีกางเกง เอ็กซ์ เอส
พาแม่มาเดินเที่ยว
เอ้ยได้อยู่พี่แคทผอมลง อ๋อที่ว่าทรงนี้ใช่ไหม
ที่เป็นสีฟ้าฟ้า
ซัมมาพี่แคท
หนูเคยหนูมีแบรนด์อันนี้มาก่อน
ใช่ไหม
เออมันมันนุ่ม
อูน เออ
ไปลอง
หนูมาหลายครั้งแล้วเขา
เอาไปลองก่อน
หนูมาตอน เวลาเขาปิดเขาไม่ให้หนูลง
พี่แคท แมรี่แมคโก้
ที่แบบ
นู่นกระเป๋าอะกระเป๋าเธออะดูสิพี่จูน
หนูเห็น
แพงไหมนู่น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 
มาได้ไหมคะ
มันตัวใหญ่ แมรี่แมคโก้อันเท่าไหร่คะกระเป๋าถือนั่นไงอยู่บนพี่แคทน่ะพี่จูนน่ะ
ห้าห้า
ห้าสิบห้าบาท ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะห้าสิบห้า เปิดได้ไหม
ไม่ได้แล้วเนาะ
ต้องเอาถึงจะเปิดใช่ไหม
ใช่ใช่อยากได้
อืมแม่ดู กระเป๋าถือสวยมาก แม่ใบ กระเป๋าสวยมาก
กระเป๋าเป็นแบบใส่พวก
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
แมรี่แมคโก้อันนี้ อันนี้จะเป็นของแมรี่แมคโก้
อ๋อเหรียญก็มีแบบ
หืม
เหรียญ
อันนี้ของฟินแลนด์นะเนี่ย
เหรียญเหรียญ
อืม อยู่เมืองใหญ่ของก็จะเป็นของเจอแบรนด์เยอะนะคะ เจอแบรนด์ของแท้เยอะ เมืองเขาถึงจะเป็นมือสองแต่ อ่ะต้องคัดคุณภาพมาวางขายด้วยนะคะ
หลุยสี่สิบ
โอ้สี่สิบ
จ้ะ
หลุย <chuckles> ขนาดมือสองยังสี่สิบ <chuckles> ของแท้ เพราะบ้านเราก็จะประมาณ เกือบสองพัน
อืม
คิดเบิ่งว่าของจริงมันสิเท่าใด
อันนี้พัน สองเกือบสองพันอะ
เออ
เนื้อผ้าดีดี
เอาให้ดูสิ โอ้ หลุย Original ของแท้ขนาดของขนาดของมือสองนี่ <chuckles> นี่แหละมือสองมันจะเจอ
ใช่ไหมเป็นนุ่ม
หลุยส์วิกตอง
ๆแล้วตลาดมือสองมันก็แบบ ราคาแบบสิบยี่สิบเลย
มือสองอันนี้ไทย
มือมือสองเมืองหลวง มือสองเมืองใหญ่
ไทยของแบรนด์เนมอะไหม
มันเลยแพงนะจุนเนาะ ขนาด <chuckles> ขนาดมือสองยังแพงเลย
สีสไตล์
พี่แคทได้ พี่แคทได้แล้วเหรอเอาเจ้าคือได้ไวแท้
นี่ไง ของแบรนด์
ชุดกีฬาไหน อันนี้แบรนด์ยี่ห้ออะไรแม่ไม่รู้จักแบรนด์นี้
อาอูแบรนด์ พวกคนเล่นฟิตเนสหรืออะไรกีฬา
เล่นฟิตเนส ถ้าราคาจริงจะอยู่ที่เท่าไหร่
ตกประมาณห้าสิบกว่า
อ๋อ ประมาณจริงจะอยู่ที่สองพัน
อันนี้ห้ายูโร
สองพันบาทเรา
มาได้ปะ
ไปล็อกอื่น ขอบคุณค่ะ บ้าน บ้านพี่อัดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มามามาเที่ยวเมืองนอกพี่อัด <chuckles> ตามมา ตุ๊กตา ชุด ชุดอีเหียน ไปล็อกที่สอง S เอฟ ซี บ้านอัชรา เจ้า สวัสดีคุณหมาแมว สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ Laa laa ค่ะ อันนี้เป็นของ Pet Shop <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่เป็นไงแม่บ้านเมืองเขา
อยากได้ แม่หนูอยากได้
<chuckles> แม่สนใจ
โอ้ยเหมือนอันที่เขียนซื้ออยู่ตอนนั้นเลย
แม่สนใจบ้านเมือง ประเทศฟินแลนด์ <chuckles>
ที่แคทใหญ่แล้ว
แม่ใบจ๋า <chuckles>
โอ้ยนี่เป็นเรื่องใช่
อืม พี่แคทคนเยอะเนาะ หนาวมากไหมคะ วันนี้ลบสิบเก้าองศานะคะ ลบสิบเก้าองศา ชุดของเด็กก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนที่ว่าพวกแรกอยู่ได้ยังไง มันก็จะมีเสื้อผ้า ถุงมือ หมวก รองเท้า เป็นชุดเฉพาะเมืองหนาว โดยเฉพาะนะคะ ถึงอยู่ได้ อันนี้จะเป็นชุดเด็กนะคะ ชุดเด็ก อ่า ชุดเด็กก็จะประมาณนี้ อืม ข้างในต้องอย่างหนาเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ของเด็กก็ พวกนี้จะกันได้ ลบยี่สิบห้า สามสิบได้นะคะ จะเป็นชุดเฉพาะเมืองหนาวนะคะ เสื้อผ้าที่เราซื้อมาจากไทย เอามาใส่ที่นี่ เสื้อกันหนาวกันไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ได้เลย <chuckles> ใส่ได้เฉพาะในบ้านนะคะ ดู ดูลูกสาวใส่ พี่แคทดูให้ อ่ะ ป้าๆดูเสื้อผ้ากันหนาวต้องขนาดนี้นะคะ <chuckles> อ่ะ เห็นจะเห็นเขาใส่หมวกค่ะ ออกข้างนอก แม่ฝากกระเป๋าได้ไหมคะ หรือจะหนักไป
หนัก
ใช่ไหม
เอาพี่จุ๋มอีเหียนถือ
นูนนูนดูหนูเหียน ต้องขนาดนี้เลยนะคะ คุณยาย ดูขนาดหนูเหียน
ตาเนาะตาชอบอย่างนี้เนาะ
จูนจูนให้ อ่า ป้าป้า ยายยายดูหน่อยว่าชุดหน้าหนาวจะขนาดไหน ต้อง ต้องขนาดนี้เลยนะคะ เออ หนูเหียนดู หนูเหียนหมวก ชุด ถุงเท้าค่ะ อันนี้ขนาดอยู่ข้างในก็ยังรู้สึกเย็นๆอยู่นะคะ
ใช่ขนาดใส่นั้นอะ
เออ เสื้อผ้าที่ซื้อมาจากไทยนี่ไม่ได้นะคะทุกคน คือใส่ได้เฉพาะหน้าร้อนค่ะ
มันอุ่นไม่พอ
ดูด้านในทุกคนจะใส่หมวก ใส่เสื้อแบบตักกี้ แบบอย่างหนาเลยนะคะ ออกไปข้างนอกนี่คือสั่นเลยนะ สิบเก้า ยูโร สิบเก้า ยูโรป่ะนะ สิบเก้า หนาว ลบสิบเก้านี่
ขนาดรองเท้ายังเป็นขุ่น
ดูดูจะให้ดูหมานะคะ หมายังใส่เลยนะคะ อืม โอ้ไปแล้ว หมาใส่ชุด <chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ ได้จะนำเสนอมุมหนึ่งของชาวต่างชาตินะคะ เขาก็มาจับจ่ายใช้สอย อันนี้เป็นตลาดมือสอง
เดินไปทางไหน
ถ้าเจอ ของแบรนด์สินค้าดี ถ้าสินค้าไม่ดีเขาจะไม่ให้เอามาวางนะคะ เพราะว่าเขาต้องคัดเกรดเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ใบ ขอบคุณค่ะ ซาร่าหรือเปล่าคะพี่
ไหน
ต้าล่ะ กระเป๋าถือ
ไม่ไม่ใช่
ใช่ไหมอ๋อ
ธรรมดา
อืม ถ้ามากับน้องแคทนี่ ย่างจนขาล้าแล้วเรามักช็อป <chuckles>
นี่อะไรเนี่ยอันนี้ไม่ขาย
ดู ล่าจะแพนให้ดูเขา ดูเสื้อผ้าเขา ต้องขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆทุกท่าน อ่า ทุกคนที่ถามว่าอยู่ได้ยังไง ต้องมีเสื้อผ้าเฉพาะหน้าหนาวนะคะ พอถึงหน้าร้อน เสื้อผ้าพวกนี้ก็ต้องถอดเก็บ ใส่ตู้ไว้ ก็เอาของหน้าร้อนออกมาใส่นะคะ
หมา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
แก้ว
อันนี้แก้วกาแฟ พี่แคท แพทช็อป ขอบคุณป้าปุ๊ค่ะ
นี่
ขอบคุณป้าปุ๊นะคะ อันนี้เหมือนของพี่แคท อันนี้เป็นตุ๊กตายี่ห้อ
มีโอเคไหม
ยี่สิบ ยูโร ยี่สิบ ยูโร
เออ
ของหนูเยอะเลย
ทั้งหมดเลยนะ
เออ
ใช่ของพี่แคทเยอะ
อันนี้ของแพงเลยด้วยนี่พวกนี้
เป็นเด็กหน่อยเจ้าซื้อแต่นี่ล่ะ
สี่สิบ
สี่สิบเลย
แมนต้องมันมีพวกนี้โอ้ยอยากได้
<chuckles> เสื้อผ้าเยอะก็จะทำให้อึดอัดนะคะ ถ้าร้อนๆนี่ก็จะเป็นลมได้เลยล่ะ <chuckles> ก็จะพาเลาะดูค่ะ อันนี้เข้ามาข้างในแล้วก็จะไปห้างด้านนอกนะคะ เมือง ไม่ใช่เมืองหลวงนะคะ กัวปิโอก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งระหว่างที่จะไปเมืองหลวงค่ะ
ลองแล้ว
ห่างจากเมืองหลวงประมาณ พี่แคท ตามากัวปิโอยาเฮลซิงกิปาลยอนกิโล
ไม่รู้นี่ไหม
กักสตากิโลไหม
ฮะ
ครึ่งทางไหม
กับอะไร
กัวปิโอกับเฮลซิงกิ Lähellä Keski matka
ไม่รู้นะมันเท่าไหร่
น่าจะสองสองร้อยกว่า
ครึ่งทางอะ
สองกว่าสาม
อืม
สองร้อยกว่า
อา อันนี้คิดว่าเป็นครึ่งทางของเมืองหลวงนะคะ
ของซาร่าไหม
เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่ง ถ้าบ้านเราก็จะเป็นกรุงเทพ โคราช แล้วก็ร้อยเอ็ด ประมาณนี้
เราดูเมื่อเช้า
อืม
ของซาร่า
ดูการ์ตูนเมื่อเช้า
เออ
เอ ไอตีละ เอ ซาร่า อันนี้ของซาร่าของแพง
ไม่หนูนี่ไหม
เอ็นปะเตียงก็ช้อปปิ้งว่ะ
ไม่รู้ว่ามันมันยาวเดี๋ยวต้องลองใส่
<coughs> Paljon maksaa?
ห้า
Viisi ยูโร
เออ
อันนี้ลูกสาวล่านะคะ <chuckles>
มันมีสองป้าย
ลูกสาว <chuckles>
ลอง
เดือน เดือนมีนาก็จะครบ ยี่สิบ ปีเต็มค่ะ
ยี่สิบเท่าแล้ว
ยี่สิบ เฒ่าแล้วพะนะนางว่า ลูกผู้เฒ่า ลูกผู้เฒ่า พยาบาลสาวค่ะ
คืออะไร
น้องสวย ขอบคุณค่ะป้าปุ๊ พี่แคท น้องสวย ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
<chuckles> พูดไทยได้นิดหน่อยค่ะ
อย่าว่าเล็กน้อย
เอาอย่าว่านิดหน่อย อีสานก็พอกระเทิน <chuckles> แม่ไม่ค่อยพูดอีสานนางก็เลยเว้าพอกระเทิน <chuckles> Speak Finnish ให้ป้าๆฟังหน่อย
เอออีเหี้ย speak Finnish
<chuckles> เขาพูด อ่า Finnish พูด English ไทย and ลาว นิดนึง <chuckles>
นี่ไงที่หนูเจอโอ้ดินสอมันเหลือ
อืม สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกระจกแล้ว <chuckles> ล่าก็จะประมาณนี้นะคะ หนาวมาก <chuckles> หนาวมาก หลายภาษาขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อืม เจอ <chuckles> ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามา ขอบคุณค่ะ ภาษาอังกฤษนี่ก็ได้ใช้กับอ่าอย่างลูกค้าหรือว่าเขาเป็นพยาบาลที่ดูแลผู้สูงอายุน่ะค่ะ เขาจะไปตามบ้าน เป็นของเอกชน บางทีก็เจอต่างชาติก็ต้องได้ใช้ภาษาอังกฤษ
โอ้ที่ว่าที่อยากให้ไปดู
ภาษาฟิน
มันไม่สวยมันนะมัน
ใช่อันนั้นเป็นกล่องที่สอง
ตัวเล็กๆ <chuckles> เป็นลูกครึ่งที่ตัวไม่ใหญ่ เป็นลูกครึ่งตัวเตี้ย แม่เตี้ย <laughs> จูน เป็นลูกครึ่งที่ตัวเตี้ย <chuckles> ตัวไม่สูง เลาบ่กินนมแหมจูน <chuckles> เลากินแต่ข้าวเหนียว <chuckles> เลากินตำบักหุ่ง
เออ
กินปลาแดกบ่
บ่
ปลาแดกบ่กิน
กินปลาแดกบ่มีตอน
<laughs>
กินบ่บ่ได้กินตอนกินแต่น้ำ
กินปลาแดกบ่มีต่อนพะนะพี่น้อง <chuckles>
สวย
เกลียดตัวกินไข่ด้วยนี่ กินปลาแดกแต่บ่กินต่อน
สิบหก เขาทำเองสิบหกสิบหกไม่แพงนี่พี่จูนเขาทำถักเอง
กินน้องวัวไหม
บ่
บ่
เมื่อกี้
บ่กิน
กินอะไรนะ
น้องวัว
น้องบัว
อืมแต่
บ่บ่
แต่ผล แต่ผักที่เขาไม่ชอบคือมะเขือค่ะ เขา เขากลัวมะเขือ <chuckles> มะเขือลาย มะเขือเปราะ
พอเรากลับเดินตรงไปทาง
อืม กลัวเม็ดมันใช่ไหมพี่แคท
เราเราไปทางนู้นไปเลย
เวลาทำอาหารน้องจะว่า โอ๊ย ไม่เอาไม่กิน อย่าทำ กำลังพอดีค่ะ เสียง <chuckles> ขอบคุณค่ะ เฮียนถือให้ยายหน่อย
เป็น L
อ่า หลานน้อยพูดเก่งแล้วค่ะ พูดฟินแลนด์เก่งแล้ว
คิดว่าเขาไม่ค่อย
เดี๋ยวหนูลองดู
สาวอีสานต้องกินมะเขือนะคะ
หนูที่จริงหนูต้อง หนูจะอยากซื้ออันที่แพงๆร้อย
น้องแคท สาวอีสานต้องกินมะเขือ
มีด้วยเหรอ
<chuckles> เขาจะชอบ อ่า เขาจะชอบบวบค่ะ ชอบ
โอ้พี่แคมมันใหญ่เกิน
ชอบบวบ แกงเขียวหวาน อ่า ชอบบวบ
ยายหลีกทางเขาหน่อยจ้ะ
แม่
นะ โอเค โอ้ มันอีหยังอีโซ อ้อ ใหญ่ไป มันฮ้อนเพิ่นตัวนี้ เหี่ยแตก <chuckles>
ถ้าถ้าคือมัน S M นี่
เออ เอส เอ็ม ได้
อืม
อันนี้อะไร
เอ็กซ์ เอส
อู้มันโดนอะไรเนี่ย
สำอาง
ยังไม่ได้ซักถ้าซักก็จะประมาณสามสิบ
เดี๋ยวจะพาเดินต่อนะคะ อู้ใหญ่มากปวดแขนแล้ว ปวดแขนแล้ว
ก็ได้อยู่แต่มันเป็นบาง
โอ้โหพี่จูน มันคืออะไรเนี่ยขนาดช้อนยังแพงเลย
นี่มันอยู่บ้านเลยอันข้างบนน่ะ
ของยี่ห้อ อันนี้คือของยี่ห้อนะคะ เป็นเงินไทยพันบาทนะคะ โอ้ โอ้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะเสียงเพลงฝรั่ง
โอ้ยฉันคงจะใส่ไม่ได้หรอก ใหญ่เกิน
พี่แคทบ้านเขาก็มาช็อปเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
อืม ขนาดอันนี้วันอาทิตย์
มันหยุดไง อืมอืม อืม หนึ่งเกงยีนนี้ก็ได้อย่างนี้ ใส่ทำงาน
จริงๆ
มันต้องใส่ไงแบบนี้แหละ สีดำแต่มันต้องเป็นสีดำ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะมา คือได้กลิ่นเหมือนปลาเค็ม
อืม อืมอืมอืม
ไม่ค่อยเจอแบรนด์
อืม
ไม่ใช่ ไม่ค่อยเจอเกตเจอ เจอเกตส่วนมาก โยนซูจะมีเกตเยอะนะ
เอาเรื่องเพิ่งรู้ อีกแล้ว
<chuckles> ห้างไปนะ
ไม่มันเป็นที่บีนั่นแหละ
ที่หวีผมตุ๊กตา
ไม่มีพงพ่นนี่แหละ
เอาเหรอ อุ้ยอีฮานา ขอบคุณค่ะ
สิบสอง
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ มาดูหิมะค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
โอ้ พี่จูนยาว เนี่ยพี่จูน พี่จูน
ดูแล้วอืมมันก็เหมือนอันที่พี่จูนใส่มันขาดเธอ
สวัสดีค่ะ คุณลาล่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแม่
ไปที่พี่ก็
วันนี้พามาเที่ยวตลาดมือสองค่ะแม่ พี่อ่าลายลายเหมือน
ไมเคิลคอร์ช
เท่าไหร่
สิบสี่
มิกะตามาแบน
ไอไมเคิลโคดไหม
ไมเคิลโคลสไหนเร็วๆนะ
ของเอส สวย
หันมาโอ้ยไซส์เล็ก
หนูใส่ได้
อ๋อ
อะไรเหรอ
ไมเคิลโคลสของยี่ห้อ
พี่แค่ใส่ได้
แต่มันเป็นหน้าร้อน
ใส่หน้าร้อน ใช่
อ่า
หน้าร้อน
ก็จะได้ใส่มันไม่ใช่หน้าหนาว
ก็สีงามเราแต่งตัวหนาหอนแต่งหน้าร้อนมันจะแต่งสวย
สีสีไม่สวยสีน้ำเงิน อืม
สวยดิล่ะ
แต่งตัวหน้าร้อน เท่าไหร่
สิบสี่
แพงอยู่นะ
เหมือนแอร์
ไม่ แพงหรอก
เหมือนแอร์โฮสเตส
ถ้า ถ้าราคาเต็มมันร้อยกว่า สิบสี่มันไม่เยอะ
เอาไปลองเอาไปลอง
สี่ อันนี้มันอย่างดีเลยไหมแม่
ไหน
นับไป
อืม เสื้อเจอเสื้อยี่ห้อแล้วค่ะ แต่สี
ไปลองก่อน
หนูว่าสีสวยนะ
อืมสีมันก็สวย
ต้องไปลองสี
มุสตาใช่ไหม
อันนี้อันนี้มันเป็นเสื้อคลุมไหม
กลม
ต้องลองถ้าไม่สวยก็
ป๊าดเต็มตะกร้าแล้ว
ไม่สวยเอามาคืน
ไม่สวยเอามาคืน
ลองสีสี
ไม่ถูกใจแม่ ไม่ถูกใจแม่ เสื้อผ้าแม่เยอะ แม่ไม่ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้า
ลาโกสเต
เสื้อผ้าแม่จะไม่ค่อยเน้นเหมือนหน้าตา <laughs>
เลอ
เหรอ โอ้จูนอย่าเอาเท่านั้นจูนจูนเอาให้แฟนคลับแม่เบิ่งแหน่ ต้องขนาดนี้เลยนะคะแม่กันหนาวค่ะ
หน้าหนาว
<laughs> เบิ่งสุดนะ <laughs> เป็นตาหนักอุบาท
หนัก หนักหนักหนัก
หนักจะชุดก็สิเป็นลมล่ะ อืมอันนี้เหมือนคิวจัง พี่แคทดู
ห้า
ใช่
ดีเซล
เขาดีเซล
ของดีเซลของยี่ห้อนะพี่จูน
ของแพงด้วยนะ
สืบไปให้ สืบไปให้อะไรนะ
มาร์โก
ที่รักหน่อย
ห้า
สวยค่ะลูกพะนะแม่ว่า
อะไรสวย
เสื้อนะตัวชุดนั้นชุดยาว
เสื้อ อืม ซื้อไปฝากเหรอ
ๆนี่แหละแม่เสื้อผ้าหน้าหนาว
ยูโร
จะประมาณนี้
อะไรนะ
ใส่จนห่อนไปละ ที่พี่อะไรที่ว่า
หนูเจอ
เสื้อตัว
กระเป๋า
ของ
เล็ก
สะพาย
แบรนด์
เอง
อืม
อันนี้ เอ็กซ์ แอล
ใช่ไหมให้เข้าไป
ไปเลย เอาเครื่องไปเครื่องตัวใหญ่
เชิญค่ะเชิญค่ะ Tätä paljon maksaa tämä
อะไร
Laukku สะพายให้แม่ดูมาให้แม่ดูสิ
สอง ไม่สวย
ใส่ไปทำงานไหม สะพายให้แม่ดู ใส่โทรส่งโทรศัพท์เวลาแม่ไปตามบ้าน
หรอ
อืม
ตามบ้านเขาจะให้แรปอุปแมน
ใช่ไหม
เพราะเขาบอกมาว่าเอาแรปเขาให้แรปไหม
เขาเขาเองเขาไม่ได้บอกไอ้ติ
เอาห้องหนูมีแรป
ใช่ไหม อันนี้ดีไหม
มันก็บอกคือทำงานเนาะ
มันก็บ่คือแม่
มันต้องเป็น
<chuckles>
แรปเวลาทำงาน
ใช่ไหม อือ ๆ
ไหนรู้ไหมขึ้นกว่าแล้วก็มาใบที่เรา
อันนี้เท่าไหร่
ไม่ ไม่แพงเลย
ไม่แพง
แต่มันใหญ่สำหรับมาลาโก้นะ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ถอดถูก
โอ้ มันโลโก้บ่ บ่ใหญ่ปานนั้น อืม
อุ้ยแม่
หือ
โอ้ยโอ้ย
เออ ชุดนี้ เอา อิหยังคือเป็นจั่งซั้น
โอ้ย
อืม
ไม่มีลูกเนาะไม่ใช่ให้ลูกหนูคือได้แต่พูดเดียวใช่ร้องพูดเดียวพูดผู้อื่นไม่ได้
อืม โอ้
คือมันไม่มี
อืม บ่ เสื้อผ้าเยอะแยะ เจ้าน่ะก็หลายแล้ว เดี๋ยวคิวด่าเด้อ ซื้อไปหลายหลาย
ต้องลองซื่อ
ซื้ออีกแล้ว เลาสิว่าจั่งซี้เดะ เอาเฮียนมาใกล้ๆ ปิดไลฟ์ให้ยายหน่อย ขอบคุณแฟนคลับให้ยายหน่อย พี่จูนมา พี่จูนคะ ปิดไลฟ์ให้ยายหน่อย ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
ที่มาชมไลฟ์สดนี้
ชมไลฟ์สดนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Laa laa ด้วยนะคะ เอาทุกคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย คนเยอะพูดเสียงดังไม่ได้